นะพี่อ้วนด้วยพี่อ้วนวาสนาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมในนามของ ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับก็จะมีผม Nattanun Siricharoen แล้วก็อาจารย์ลักษณ์วรลักษณ์วงศ์หวังศรีเจริญนะครับ ผู้ที่นำเสนองานขึ้นมาพร้อมกับผู้ทรงคุณวุฒิที่คัดเลือกผลงานที่เราจะไปแสดงที่กระชาแกลเลอรี่เนี่ยก็ต้องส่ง portfolio อะไรไปก่อนเขาจะดูงานเราก่อนว่าเข้าคอนเซ็ปต์ของเขาไหมนะฮะซึ่งก็คือพี่สุรินทร์บัญญัติปิยพจน์เนี่ยท่านเป็นผู้บริหารและอยู่สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สูงเลยนะท่านก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไอ้ตรงจุดนี้นะเป็นจุดที่พอรู้ว่าเราจะ ทำแสดงผลงานศิลปะพร้อมด้วยการกุศลท่านบอกว่าปกติแล้วเนี่ยแกลเลอรี่เนี่ยจะหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
จากค่าจำหน่ายผล้งาน
อืม
เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าคนเข้าแล้วท่านก็เลยบอกว่าเอองั้นผมขอร่วมทำบุญด้วย
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นผมไม่เอาผมยกให้ทั้งหมด
โอ้โหสาธุไปกับท่านเนาะสาธุค่ะ
อ่าให้ให้เลยนะอันนั้นนะแล้วก็มีผู้ช่วยก็คือชื่อเล่นน้องปาล์มนะ
ค่ะ
อืม
ทัชพันธ์ ชัยวิรุณเจริญเนี่ยท่านเป็นพันธลักษณ์พันธลักษณ์ก็คือ curator ที่เป็นผู้
อืม
จะคัดเลือกผลงานแล้วก็คุยหารือกันว่างานน่าจะเป็นทีมไหนยังไงเนี่ยนะครับ
อ่า ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีชื่อเล่นชื่ออีฟน้องอีฟนะอาภาพันนีชูศรีธนวันเนี่ยก็เป็น ชูศรีธนวัฒน์ขอประทานโทษนะเป็นเลขาของพี่ปิงช่วยงานพี่ปิงอะไรมาเป็นทีมที่ใจดีทั้งหมดเลยฮะเวลาไปดีลงานแล้วน่ารักมาก อันนี้หลังจากที่แสดงและงานวันเปิดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับที่ท่านกิติพงศ์นะก็คุณลุงได้ไปเนี่ยแล้วก็ ปุ้ย
ใช่ค่ะ
อืมอ่า
ปุ้ยไปด้วยเนี่ยครับขอบคุณมากก็
จะเห็นตากันเยอะ
ก็เลยมีวันนั้นวันที่เปิดนะครับมีท่านรองเดือนด้วยนะท่านพันตำรวจโทหญิงปรียานาคเพชรพูลนะครับ
อ่า
ได้กรุณาสนับสนุนผลงาน
โอ้
หนึ่งชิ้นนะฮะแล้วก็มี
ขอบพระคุณมากค่ะท่านรอง
คุณอ้อมจิรดีนะคุณอ้อม อิสดีจิวรักษ์เนี่ยเป็นทั้งอดีตผู้จัดรายการวิทยุ ของ Easy เอฟ เอ็ม แล้วก็อีกหลายรายการทำมากับกัน
ครับ
อ๋อ
เราไปใช้ชีวิตอยู่อเมริกา
อ่า
อ่า
สามีก็เป็นวิศวกรที่นั่นแล้วพอสามีก็เสียก็เลยกลับมาเมืองไทย
อืม
ตอนนี้กำลังจะออกผลงานเพลงอะไรหลายอย่างมากเป็นพ้รีเซนเตอร์อะไรของเขา
โอ ครับ
ถ่ายแบบโฆษณาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออรู้สึกจะเป็นไอดอลไอดอลของคนสูงวัย
ออกมา
โอ้
ของค่ายหนึ่ง
ครับ ไอดอลสูง
รู้สึกว่าก็มีการประกวดไอดอล
โอ้ครับ
อ๋อแข็งแรงอะเนาะ
ในเรื่องของคนสูงวัย ครับ
เออ
แล้วก็มีที่สำคัญก็คือคุณอูกได้กรุณาแนะนำผลงานให้กับพี่อารดีประสมทรัพย์
ค่ะ
อ๋อ
ต้องให้คุณอูกเล่าให้ฟังนะอยากรู้จักเหมือนกัน
ค่ะ เขา
พี่อารดีนี่เป็นใคร
เขาเขา
เออ
เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอุ๊กเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาน่ะเอออุ๊กบอกว่าจะไปที่คาชาแกลเลอรี่นี่แหละเขาเอ๊ะคุ้นๆนะเขาก็เลยไปไปกับเพื่อนเขาก่อนไปนั่งดื่มกาแฟดื่มอะไรแล้วก็อย่างที่ส่งรูปให้อาจารย์ดูนั่นแหละไปแอบถ่ายรูปมา
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับเพิ่งได้ดูเมื่อกี้ ครับ
ตอนแรกน่ะเขาอยากได้ภาพนั้นแต่ทีเนี้ยเขาบอกภาพนี้เดี๋ยวพอดูกลางคืนไปแล้วจะยังไงพอมาเห็นภาพนี้เอางี้ดีกว่ามันเหมือนดอกไม้
อื
เราก็ไม่รู้ยังไงไม่รู้บอกว่าเหมือนดอกไม้
ม ที่มีรูปหัวใจก็สวยงาม
บอกว่าเหมือนกับมีรูปหัวใจมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นภาพนี้ค่ะ
ครับ ก็เลยขอนำสิ่งที่โอนไปแล้วเรียบร้อยนะฮะนำใบเสร็จมาให้
ครับผม
ครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็เลยเป็นหลักฐานในการที่จะได้มี น้องเดือนนะ <laughs> ผู้
อ่า อ่า
ร่วมในการซื้อผลงานวันนี้นะครับมาด้วยนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับ
อ่าครับผมอ่า ครับ อ่า ครับ
นะครับ
อ่าฮะ
ท่านกิติพงศ์ครับ
โอเคครับผมอ่า
ครับเดี๋ยวกันครับกิติพงศ์จะกล่าว
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ได้อยู่ณที่นี้แต่ได้มีส่วนในการร่วมสนับสนุนกิจกรรมที่อาจารย์โด่งกับอาจารย์ลักษณ์ได้ ริเริ่มขึ้นในครั้งนี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าอาจารย์โด่งอาจารย์ลักษณ์ก็เป็นอาสาสมัครของเรามานานแล้วก็ไม่เคยทิ้งเราเลยนะ <laughs> ก็ได้สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ในหลายๆครั้งที่ได้ช่วยเหลือพวกเรานะทรัพยากรทุนทรัพย์ที่ได้มาในครั้งนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้เพื่อการส่งเสริมโอกาสในการเข้าถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒนาตนเองของคนตาบอดทั่วประเทศผ่านกิจกรรมต่างๆของสมาคมของมูลนิธินะครับไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดการฝึกอบรมหรือว่าการสนับสนุนผ่านการศึกษาผ่านรูปแบบของกิจกรรมต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์โด่งอาจารย์ลักษณ์ท่านรองเดือนและทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณ